ขอวีซ่าท่องเที่ยวสวิสแต่ไปแอบเข้าทางชายแดนฝรั่งเศสทำได้ ขอบอกก่อนนะครับ อันนี้ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเอ่อมีคนทำตามนี้แล้วมีปัญหานะ เราแค่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่หลังจากที่อโพสต์เข้าฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะยาวของฝรั่งเศสเองนะ อ่า แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจดี เอาเอาต้องบอกก่อนเกี่ยวกับการขอวีซ่าท่องเที่ยวเก๊นะครับ หมายถึงว่าขอท่องเที่ยวแล้วความจริงจะไปเยี่ยมเยียนเนี่ยเอามีคลิปนี้อยู่ ขอวีซ่าท่องเที่ยวเก๊แต่ไม่ได้ไปเที่ยวไปเยี่ยมเยียนอะไรประมาณนี้ช่วงโควิดทำได้หรือไม่ก็เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ อันนี้ขอปิดหน้าจอนิดนึงนะครับ ก็คือเพื่อนๆคนนี้เขาบอกว่าเขาขอวีซ่าท่องเที่ยวสวิสสวิตเซอร์แลนด์นะนะแล้วมาบินมาลงซูริกนอนซูริกหนึ่งคืนหลังจากนั้นนั่งรถไฟเข้าฝรั่งเศสได้ไม่มีปัญหา คืออธิบายก่อนว่าที่คิดว่าเป็นไปได้คือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวด้วยคือการเข้าฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาจากประเทศในยุโรปด้วยกันฝรั่งเศสเขาถือว่าเป็นสีเขียวก็คือมีแค่ผลตรวจโควิดก็สามารถเข้าได้โดยไม่ต้องฉีดวัคซีนคือหัวใสมากอ่ะก็คือก่อนเราจะเข้าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเราก็ต้องตรวจโควิดใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากไทยด้วยซ้ำฉะนั้นเราก็จัดการตรวจโควิดให้มันใกล้ๆเวลาเครื่องบินออกนิดนึง อย่างเช่นตรวจวันนี้พรุ่งนี้บินเลยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้วันที่เรามาถึงซูริกเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกันพอดี กับช่วงที่เจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเข้าฝรั่งเศสใช่ไหมแล้วทีนี้เขานอนซูริกเมืองของสวิตเซอร์แลนด์แค่หนึ่งคืนแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็เข้าฝรั่งเศสก็จะเป็นช่วงที่ผลตรวจโควิดยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะไปดัดแปลงใช้กับประเทศอื่นก็ได้แต่อย่างที่บอกนะครับไม่ไม่รับรองว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะตรงนี้ก็คือตอนนั่งรถไฟเนี่ยจะมีด่านตรวจตม.แค่ถามว่าพกเงินสดหมื่นยูโรมาไหม พกอะไรผิดกฎหมายมาหรือเปล่าอยู่ฝรั่งเศสกี่วันคุณมาจากไหน แล้วก็ขอเช็คกระเป๋าเดินทาง หลังจากเช็คเสร็จก็คืนพาสปอร์ตและพร้อมพูดว่า have a nice day ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าจะมีปัญหาตอนเข้าสรุปไม่มีอะไรโอ้โห เพื่อนๆกลุ่มนี้เขากล้าหาญกันจริงๆเป็นเราเรายังไม่กล้าเลย ลืมบอกไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะตอนนี้ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ฟรีที่ฝรั่งเศสด้วยค่ะ <laughs> ไม่ยอมบอกนะว่า ว่าได้ฟรีได้ยังไงเออเราเคยได้ยินมาว่าได้คนที่ได้ฟรีก็เพราะว่ามีคนรู้จักอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนกับมีคนค้ำประกันอะไรเงี้ยเอ่อถ้าเกิดท่องเที่ยวเพียวๆเลยไม่มีคนรู้จักเลยมันจะมีโอกาสได้ด้วยหรือเปล่า สรุปนะครับว่าเขามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวไม่รู้มากี่วันนะ แล้วเขาก็นอนซูริกแค่หนึ่งคืนเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องตรวจโควิดนะแต่เราแค่ว่าถ้าจะ safety มากขึ้นยังไงเข้าสวิสก็ต้องมีผลตรวจโควิดใช่ไหมเพราะว่าจะมีการตรวจเช็คตอนโหลดกระเป๋าที่สุวรรณภูมิอยู่แล้วว่าคุณมีการตรวจโควิดผลเป็นลบหรือไม่อ่าเราก็จัดการตรวจให้มันใกล้กับเวลาที่จะบินให้มากที่สุด แล้วก็พอมาปุ๊บเราค้างสวิสหนึ่งคืนก็ถือว่าผลตรวจโควิดเจ็ดสิบสองชั่วโมงนั้นยังมีผลอยู่ แล้วเราก็จัดการเข้าฝรั่งเศส แต่ว่าก็ตามที่คนนี้บอกก็จะมีตม.ซึ่งอาจจะมีถามอะไรแต่ว่าไม่ได้ถามเรื่องตรวจโควิดไม่ได้ถามเรื่องวัคซีนอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะว่าเรามาจากสวิตเซอร์แลนด์เราไม่ได้บินเข้า คืออันนี้ไม่เกี่ยวกับการบินเข้าโดยตรงที่ฝรั่งเศสนะครับ เป็นเหมือนกับการเข้าทางด่านจากประเทศข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจว่าด่านที่พูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นตอนต่อรถไฟมากกว่า มันอาจจะมี ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมีนายตรวจเดินขึ้นมาถาม แต่ว่าเขาบอกว่าขอเช็คกระเป๋าเดินทาง ซึ่งก็ไม่น่าจะเปิดในรถไฟได้ใช่ไหมมันจะดูอุจาดเกินไป ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่สถานีรถไฟที่เราไปที่เป็นสถานีที่ติดชายแดนที่ไปต่อรถมากกว่า คือแค่คิดว่าฉลาดตรงที่ว่า คือเขาไม่ได้พูดถึงตรวจโควิดนะ แต่แค่ว่ายังไงก็ต้องตรวจก่อนเข้าสวิสฉะนั้นผลตรวจโควิดยังมีผลอยู่ใช่ไหมถ้าเราตรวจให้ใกล้กับเวลาบินมากที่สุดนะยังมีผลอยู่ ฉะนั้นก็คอนเซปต์ก็คือลงสวิสปุ๊บรีบเข้าฝรั่งเศสเลย แต่เรื่องนอนซูริกหนึ่งคืนนี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงนอนหนึ่งคืนก็คือถ้าเข้าเลยก็น่าจะน่าจะได้แต่อย่างที่บอกนะครับไม่รับประกัน <laughs> นะครับเหมาะสำหรับคนที่กล้าเสี่ยงเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเอาแบบชัวร์ๆเลยก็เนี่ยที่ออกคลิปนั้นไปอ่ะเข้าฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะยาว Type D นั่นแหละอันนั้นน่ะได้แน่นอน เพราะว่าระยะสั้นเนี่ยตอนนี้เขาไม่ให้ไงแต่เกิดว่าระยะยาวคือเขาระบุเอาไว้ในเว็บสถานทูตตามที่ออกในคลิปนั้นแล้วนะครับว่าเหตุผลความจำเป็นที่เข้าฝรั่งเศสได้ช่วงนี้หนึ่งในนั้นคือมีวีซ่าระยะยาวคลิปนั้นก็วีซ่าระยะยาวไงใช่ไหมทีนี้ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถแชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นก็เสริมนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่คนนี้เขาพูดเนี่ยก็คือพอเขาเข้าฝรั่งเศสแล้วก็ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ฟรีด้วยเราก็เลยถามไปหมายถึงได้ฟรีทุกคนหรือต้องทำอะไรก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นประสบการณ์ของคนคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ได้ทุกคนก็ได้เคสของเขาเขาให้แฟนจองทางเว็บไซต์แฟนเป็นคนฝรั่งเศสหรือหรือไปที่ร้านขายยาไปฉีดที่ร้านขายยาค่าฉีดประมาณเจ็ดยูโรวิธีการง่ายๆคือแค่ไปถามร้านขายยาว่ามีวัคซีนไหมของอะไรแล้วนัดวันฉีดก็คือเรื่องวัคซีนเนี่ยสรุปว่าจะนัดทางออนไลน์ซึ่งคงต้องเป็นคนฝรั่งเศสละมั้งที่รู้แล้วก็หรือไม่ก็ไปร้านขายยาไปถามว่ามีวัคซีนไหมถ้ามีก็นัดวันฉีดจบแล้วก็คนนี้เขาบอกว่าเขาได้แนบรูปในเพจหมายถึงว่าเพจของ GoNoGuide นะครับเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ก็ไปดูในคอมเมนต์ก็ได้ที่เขาแนบรูปเอาไว้ตรงคอมเมนต์ของเรานะครับหมายถึงที่ Facebook นะครับก็อธิบายสุดท้ายก็คือว่าตอนนี้ประเทศไทยคือถูกฝรั่งเศสจัดอยู่ในกลุ่มสีส้มก็หมายความว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็แค่ตรวจโควิดก็สามารถเข้าได้ฉีดวัคซีนครบนะซึ่งคงจะยากอยู่ตอนนี้สำหรับคนไทยณเวลานี้หรืออีกทางหนึ่งก็คือถ้ายังฉีดวัคซีนไม่ครบก็คือต้องมีเหตุจำเป็นซึ่งหนึ่งในรายการเหตุจำเป็นก็บอกไปแล้วคือมีวีซ่าระยะยาวแล้วก็ก่อนเข้าก็คือตรวจโควิดอ่าถ้าเรามีวีซ่าระยะยาวแล้วตรวจโควิดก่อนเข้าก็คือได้แต่ถ้าเกิดเราไม่มีวีซ่าระยะยาวที่เอาบอกในคลิปที่ลงลิงก์เอาไว้ก็คือขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้าทางชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ก็ส่วนเรื่องตรวจโควิดมีหรือเปล่าเนี่ยก็ตรวจไปก็ดี ก็คือลงประเทศเพื่อนบ้านแล้วเข้าเลยแบบเขาก็น่าจะได้ หรือถ้าไม่ตรวจก็คือเสี่ยงเอาว่าจะโดนตมถามอะไรไหมนะครับ เออมันต้องตรวจอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาจะเช็คตั้งแต่ตอนก่อนขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิ จริงๆแล้วที่เนเธอร์แลนด์ก็มีให้ฉีดฟรีนะ ลองหากันดู